สวัสดี FC แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกท่านพบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับกับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของหนุ่มน้อยเสียงหวานนักสู้หัวใจแกร่งน้องลีโออธิปให้กับทุกท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้ผมจะมาชวนแม่ๆร่วมอวยพรให้กับน้องลีโออธิปในวันคล้ายวันเกิดที่จะจัดขึ้นในวันที่ 7 สิงหาคมนี้ด้วยความรักความเมตตาจากแม่ๆผู้ใหญ่ใจดี FC แฟนคลับที่รอชมรอส่งกำลังใจอยู่ทางบ้านรอชมการไลฟ์สดของน้องลีโอจากประกบได้เลยนะครับแม่ๆมาส่งคำอวยพรให้กับน้องกันเยอะๆนะครับในวันคล้ายวันเกิดปีนี้ของน้องลีโออธิปโสดาขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกขอให้ก้าวเท้าซ้ายขอให้ได้เงินก้าวเท้าขวาขอให้ได้ทองเงินไหลกองทองไหลมามีแต่คนรักคนชอบทำการสิ่งใดก็ขอให้ประสบแต่ความสำเร็จความสำเร็จสุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินทางขึ้นรถลงเรือขึ้นเหนือล่องใต้ก็ขอให้มีแต่โชคมีแต่ลาภปลอดภัยทั้งไปและกลับอายุมั่นขวัญยืนคุณพระคุณเจ้าคุณบิดรคุณมารดาคุ้มครองสาธุสุขสันต์วันเกิดนะครับน้องลีโออธิปโสดา
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
สำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องลีโออธิปแม่เพนและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับกางปีกบินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ